เข้ามาฟันป่าหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดินมา นี่กอไผ่ค่ะ ขออภัยนะคะ ไม่ได้เจอฝุ่น กอไผ่ก็โตขึ้นมากเลย นี่ดินขุยไผ่ที่เขาบอกว่า ต้องมา ต้องหาดินขุยไผ่ตรงนี้นะคะ <coughs> เจอฝุ่น โอ้ โทษค่ะ <coughs> ฝุ่น มันเป็นดินขุยไผ่นะคะ ที่ว่าข้างบ้านกระถินทั้งนั้นเลยค่ะ ป่ากระถิน อันนี้ของเทศเกษตรนะคะ ของเทศเกษตร เทศเกษตรที่ว่า ติดที่มาแล้วที่ซื้อนะคะ ไม่เห็นฝักเลย มองไม่เห็นฝักเลย แต่มีดอกน่าจะเพิ่งออกดอก แล้วก็พอจะสอยกินได้ อันนี้อีกกอนึงค่ะ มันจะมีสองกอนะคะ ไอ้ไผ่นะคะ ไผ่จะมีสองกอนะคะทุกท่าน มาแล้วตามมาแล้ว เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ นี่นมแมวที่ว่าติดสวนอยู่นะคะ ไปกินก็อนุรักษ์นะคะ เข้ามาดูค่ะ แล้วมาฟันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาดูที่นะคะ แบ่งไปค่ะ แบ่งได้ก็แบ่งไปค่ะ อันนี้เป็นคูที่เขาดั้งเดิมนะคะ คูน้ำดั้งเดิม นี่ค่ะ เป็นเนินดิน มากูกลับบ้าน กลับบ้านลูก มองเห็นบ้าน ตรงนู้นจะเป็นสวนป่ากลับบ้านเลย อันนั้นข้างบ้านนะคะ อันนี้บ้านอีกครั้งค่ะ อันนี้เป็นถนนนะมองเห็นค่ะ ไปลูกไปเดี๋ยวหมามา ไปลูกไปเดินเดินไป ไปกับแม่ กูก็กลัวหมาข้างบ้าน มาจะเลี้ยงหมากันทั้งนั้นเลยค่ะ จะเลี้ยงหมากันนะคะ ดินขุยไผ่ ต้องมาคุ้ยดินขุยไผ่บ้างนะคะ เอาไปปลูก ซื้อแต่ดิน ซื้อแต่ดิน โอ๊ย ซื้อแต่ดินเข้าบ้าน ประหยัด ไปขูดไป ไอ้ขาวมารออยู่เหรอ นี่ค่ะ มันต้อง ดินขุยไผ่ ใหญ่มากเลย สามารถตัดไปทำอะไรได้นะคะ ก็ไปจักสานได้นะคะ เขาก็ใช้กันเหมือนกันนะคะ มีเพื่อนเขายังจักสานอยู่นะ เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วค่ะ เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนะคะ ที่อาชีพจักสานในตำบลบางสมัคร จะมีหมู่บ้านบ้านเสื่อนะคะ เขาจะสานเสื่อลำแพนนะคะ ใช่ จักสานเสื่อลำแพน ตอนนี้ก็เหลือ ไม่มีคนทำแล้วเสื่อลำแพน เราไม่ได้เข้ามาทำเลยนะคะทุกท่าน พี่พิมก็ลงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ